สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่าน คำน้อยทำอะไรลูก เล่นดิน เล่นดินครับ วันนี้เรามาเปิดร้านเช่นเคยนะฮะแม่แม่ FC เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะนะครับเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะฮะก็เลยเปิดร้านนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะขายได้ไหม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะตอนนี้เด็กๆเราก็นอนเล่นขี้ดินก่อน ระหว่างรอนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็จอดซื้ออาหารนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน ข้างหลังก็จะเป็นน้องแสนคูณนะฮะแล้วก็น้องคำคูณ พี่น้ำว้านะฮะพังกำไล คุณยายวันเพ็ญนะ ตามสูตรเช่นเคยนะครับ5เชือก กับสีดอทันใจอีกเชือกหนึ่งนะครับ เป็น6เชือกนะเอ้ยเยอะเป็นไรเนี่ยลูก ดูคุณแม่เป็นห่วงลูก คุณแม่เป็นห่วงลูกนะ แม่เลี้ยงครับแม่เลี้ยงโอ้ยขาดแล้วขาดแล้วเอ้ยเยอะเยอะเยอะเนี่ยไหนป้าขยงบอกว่า ผมไม่ได้เป็นอะไร ผมเล่นดินเฉยๆไอ้นั่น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  ดูความน่ารักของคำคูณนะครับวันนี้มวนบลูกนอนมวน นอนมวนแท้ พี่แสนคูณก็เรียบร้อยแล้วนะฮะทำการเอ็ดเปียดแล้วตอนนี้พี่แสนคูณปกติไม่ค่อยเล่นนะฮะเวลาคุณพ่อมาอาบน้ำให้เบิ่งสองพี่น้องครับที่มีความสุขเขามีความสุขนะครับน้ำหมายืนงงเลยเด็กน้อยพวกนี้เป็นอะไรวะ หาแต่หลุมเล่นไม่ฉีดไม่ได้นะครับ เพราะว่าไงกุ๊บคนไงกุ๊บเล่นดินกันนะฮะนั่นขาอ่อนขาอ่อน นอนสบายใจเฉิบเลย อุ้ยหลังสวยแท้ ดู ดูหลังน้องสวยมากเลย เฮ้ย จับได้นะครับแม่จับได้ นี่ อะไรลูกม่วนบ่มีความสุข นอนลงเลยนะนอนลงเลย <laughs> น่ารักมากเลยแม่ <laughs> มีเสียงด้วย มีเสียงออกตดด้วย ออกเสียงด้วยปอด <laughs> เออ เขาก็โชว์พี่แสนคุณไปด้วยนะว่าเขามีงานะ พี่แสนคุณไม่มีงาเด้พี่แสนคุณ <laughs> เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นช้างน้อย อุ้ยขี้ดินเต็มหน้าเลย อันนั้นนะเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้ว เครียดแล้วเครียดแล้วอันเยอะ เอ้ย อ้วนคำน้อย ดู <laughs> เฮ้ยเด็กหน่อยอีหลี เอาลูกเอา นอนลงมาลูกตึม ตึม อะตึม ตึมตึม โอ้ย โอ้ย โอ้ยเป็นไรวะโอ้ย เอ้ยเป็นไรวะเอ้ย เอ้ย เอ้ยอะไรวะ เป็นอะไรกันก็ไม่รู้นะเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยแม่นาวาดูแม่นาวาเอ้ยเอาแม่นาวาเป็นไรเอ้ยเอา เอ้ยเป็นห่วงน้องคำคูณนะฮะ แม่เลี้ยงเป็นห่วงแม่เลี้ยงเป็นห่วง จักบอ ช้างคุกฝุ่น โอ้ไม่ใช่คุกฝุ่นคุกแป้งทอดคุกแป้ง ชุบแป้งทอดนะ นี่ไปทำดินให้ลูกเล่นดู เอ้ยพี่น้องป้องปาย ดูไปหาเรื่องพี่คูณเนี่ยดู มีความสุขมีความสุข <laughs> พี่เสียคุณงงเลยอหย่างวะ หมอนี่มายุ่งได้ไงเนี่ย ช้างถูกันนะ อันนั้นก็คันนี่ก็คันนะฮะไปด้วยกันได้ จะได้ลูกมันนั่น วันนี้ยังไม่มีแขกมาจอดรถเลย เดี๋ยวเย็นนี้รบกวนแม่แม่ FC อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่ ถูกว่า เอ้ยเด็กหน่อยเอ้ยเด็กหน่อย เดี๋ยว เวลาน้องเล่นเสร็จเราก็จะเอาน้องออกไป อาบน้ำข้างนอกนะก็เข้ามาใหม่นะฮะน้องจะได้ไม่เล่นอีก ครับ ดูทำ ยานแม่น้ำว่าเหยียบมือห่วงโคกอยู่ดิ ดูจากลักษณะแล้วนะบ่ด้นบ่ด้น วันนี้เราก็เปิดบ้านเปิดร้านรอแม่ FC อยู่เด้อใครที่อยู่แถวๆนี้หรือว่ามาเที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับ ก็อย่าลืมมาเข้ามาหาน้องคำคูณด้วยนะครับ เฮ้ย มีคนมาแล้วมีนักท่องเที่ยวมาแล้วตอนนี้ คนขายไม่อยู่ <laughs> ตะกร้าละ20ครับพี่ ครับหยิบเลยครับหยิบเลย คนขายไปไหน เอ้ยคำน้อยคำน้อย นี่มี พี่สุดหล่อกับสาวสวยมาถึงบ้านเลยเอ้ยเต้นก่อนเต้นก่อนลูกเต้นก่อนเฮ้ยเต้นให้ดูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยจ้ะเฮ้ยดิเฮ้ยจ้ะโอ้โห ช้างหรือฮิปโป โอ้ยมึงเห็นไหมเอาขากวยกันไหม ไปโอเคนะครับ เดี๋ยวถ้า FC ท่านใดนะฮะดูถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดู เขาป้อนอาหารกันนะครับ สวัสดีครับ